สวัสดีครับผมอันนี้ก็งานซ่อมลูกค้านะครับเป็น เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับเป็นของ อี เอ็น ซี นะครับผมอันนี้ก็รุ่นในสามศูนย์หนึ่งนะฮะ นะครับ number นะโอเคนะฮะลองดู เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนพอดีลูกสูบ อ่า เฟืองรูดนะครับผมเขี้ยวฟันรูดนะฮะเราจะเปลี่ยนใหม่นะฮะ นะครับก็คือ นะฮะแล้วก็เป็น number ใกล้เคียงกันนะฮะโอเคนะฮะเอาแบบนี้ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเราก็ใส่พวกจาระบีขาวอะไรคล้ายๆพวกอาก้าที่เคยทำ งานซ่อมเราก็รับอยู่นะครับผมถ้าลูกค้าทำไม่ได้ก็ส่งมานะ <laughs> ถ้าทำได้ก็ทำตามที่ผม ก็ทำแบบนี้นะเนาะ ก็มันก็ไม่มีอะไรฮะยาก ผมว่าน่าจะทำได้ทุกคน ครับ ก็ มันเป็นอะไรที่ ท้าทายดีนะครับสนุกดีทำ เกี่ยวกับนี่นะฮะ ใส่เยอะๆนะครับจาระบีเนี่ย ที่มันต้องใส่ ที่เรา ต้องหล่อลื่นเนาะครับประมาณนี้ ครับเราก็ใส่ ทั้งเฟืองทั้งอะไรด้วยนะ โอเคนะครับตัวนี้ก็ใส่ได้แล้ว ใส่ ก็เฟืองก็อันนี้ยังไม่ได้แกะมาหมดนะก็เราเราใส่ได้ก็ใส่ไปเลย ครับผม ครับ ต้อง นะฮะประมาณนี้ แล้วก็หมุนดูก่อนนะฮะ เราใส่จาระบีด้วย จิ้มชิมนี่ โอเคนะครับอ่าเราติดเบรกแล้วนะฮะเบรกนี่สำคัญนะฮะเนาะ เราต้องใส่นะฮะเบรกนะฮะประมาณนี้ ครับ ก็นะครับเดี๋ยวเราใส่เฟืองเข้าไปนะฮะ ถ้าเบรกเบรกมันไม่ทำงานไม่ได้นะครับเราต้องเบรกเป็นระยะ นะครับผมใส่ นะฮะปุ๊บอ่า ใส่ง่าย ใส่ยากนะฮะ จริงต้องใช้ พวกหนังยางรัดนะฮะ นี่ผมใช้แบบดิบๆเลยนะฮะ <laughs> เอาแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งนะฮะตัวนี้ ลูกทุ่งนะฮะ ติดแบบลูกทุ่งนะฮะ นี่ ครับมันต้องเบรกได้ฮะประมาณนี้ นะครับมันต้องมีเงี้ยเบรกมา ทำมาเครื่อง ครับมันเกี่ยวนี่มานะเกี่ยวเนาะ เกี่ยวลูกสูบมานะครับอ่าแล้วก็ไหลมาตุ๊ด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 ลูกสูบถ้าดีนะครับปกตินะฮะ ไหลมาไหลมาจนสุด เดี๋ยวก็จะเด้ง ครับ ตอนสุดท้ายเด้งปึ้งเงี้ยฮะมันก็มันก็จะ เข้าไปตุ๊ดฮะแล้วก็ไหลไป โอเคอ่าเข้าไปอย่างนี้เนาะ การทำงานฮะโอเคฮะ แล้วก็ใส่นี่ไปรุ่นนี้มันจะไม่นั่นฮะถอดนั่นไม่ได้ฮะ เป็นรุ่นเวอร์ชันที่ยังถอดไม่ได้ ใส่สปริงด้วย ครับ ต้อง ใช้ความชำนาญ ก่อนนะครับ ตรงตรงๆครับหาใหม่ ลองใหม่พอดีมัน คลาดเคลื่อนนิดหน่อย ครับ เป็นอย่างนี้นะครับ มาตามนี้ ตามลูกศรเนี่ย อ่าตามสุดท้ายประมาณครับ ให้ลงร่องนะครับ งั้นไม่ได้นะฮะโอเคนะฮะ กดนะครับ ครับ ไว้นะครับจะ น่าจะยาก เข้าระเบิด ขันสปริง ก็ตัวนี้มัน ครับประมาณนี้ โอเคนะครับก็ขัน เอามาวาง วางกระเด้งนะ ครับผม ครับ อย่างนี้เลยครับแบบพุ่งเลย ครับ ลองบีบนะครับ นี่ครับโอเค จริงก็ให้ลงล็อกนี่ นะครับแบบนี้เลยสไตล์ของเรา ไม่ต้องใช้ตัวนี้ นี่ เห็นไหมครับ <laughs> โอเคนี่ก็คือสมบูรณ์แบบ ก็ต้องทดสอบอีกที นะครับต่อไปเราก็ขันน็อตอ่า ครับ อันนี้เป็นน็อตพิเศษนะครับเนี่ยจากโอ้โหรุ่นใหม่มั้ง ผมไม่เคยเจอน็อต มันจะเป็นน็อตอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย น็อตหัวเหลี่ยมอย่างเงี้ยฮะ แฉกๆเนี่ย แล้วก็หาซื้อประแจมาก็แล้วกันเลยพวก ไขควงอะไรพวกนี้เนาะ นะครับจริงก็มีขายทั่วไปฮะลอง ไปเจอ ก็ขัน นะครับ ถึงจะขันอยู่นะครับ ครับ โอเคครับผมอันนี้ก็ต่อเนื่องนะครับก็ <laughs> พอดีต้องประกอบก่อนเนาะมันใช้เวลานะฮะเนาะคือที่ที่เราประกอบตอนแรกนะฮะตอนนี้เราก็มาต่อนี้ก่อนนะทดสอบก่อนเนาะเอาเอาเข้าไปเนาะเพราะนี่เป็น เอ็ม โฟร์ มันต้องพ่วงสายนะฮะ นะครับ ก็ จริงก็ไม่ได้ยากนะครับผมก็ลองทำดูได้นะฮะ แต่ถ้ามันทำสำเร็จมันยิงได้ปกติถือว่าโอเคนะฮะ ก็ผ่านนะครับผมลองทดสอบอีกทีนะครับ ครับประมาณนี้เนาะทดสอบ นี่ครับผม นะครับ คือนัดเดียว โอเคนะครับก็ผ่านนะฮะตอนนี้ <laughs> ครับผม โอเคครับเดี๋ยวก็จะประกอบแล้วก็ทดสอบยิงข้างนอกอีกทีนะครับถ้าสนใจก็สั่งมาเออส่งมาซ่อมได้ <laughs> ถ้าซ่อมไม่หรือว่ายังยังไม่ชำนาญก็ส่งมาได้นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวไง